สวัสดีค่ะ ดวงความรัก 12 ราศีนะ มีผล 1-3 เดือน เดี๋ยวรอบนี้เรามาลุ้นกันว่าจะจับได้ราศีอะไร ราศีที่ราศีเมถุนค่ะ ทุกสถานะเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูสถานะแรกก่อน สถานะคนโสดชาวราศีเมถุนเป็นแบบใดบ้างนะ ไพ่ออกมาแล้ว 3 ดาบ ดอกกุหลาบเถิบนิดนึงไหม โอเค ควีนถือไม้ แล้วก็ 8 ไม้นะคะ ชาวราศีเมถุนคนโสดเนี่ยเรามองว่าจริงๆแล้วคนโสดนะ ถ้าคุณเพิ่งจบความรักความสัมพันธ์มา หรือว่ามีเรื่องทุกข์ใจท้อใจนะ วางเรื่องความรักความสัมพันธ์ไปก่อนเลย มีเกณฑ์ว่าคุณจะปังแล้วก็ดังเกี่ยวกับเรื่องงานมากๆ หรือว่าถ้าช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณหงุดหงิดใจ คุณแอบชอบใครหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องงานอะค่ะ มันมีผลกระทบอะไรก็แล้วแต่หลังจากนี้ไปนะ งานคุณจะดีมากๆเลย มีข่าวดีเกี่ยวกับการงานเข้ามาด้วยนะ และเรามองว่าถ้าใครที่เป็นคนโสด แล้วก็โฟกัสที่อยากจะมีคู่ โฟกัสที่อยากจะมีความรัก คุณอาจจะต้องปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลานะคะ แต่เรามองว่าถ้าใครสักคนจะเข้ามานะ เขาจะเข้ามาทางการงานของคุณค่ะ ไพ่เนี่ยค่ะ 3 ดาบ กำลังจะบอกชาวเมถุนไกลๆว่าให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วย คนโสดเนี่ยมีโอกาสนะที่อาจจะแบบว่า ไปรักใครหรือว่าเพิ่งจบความรักความสัมพันธ์มาค่ะ หรือมีความกังวลใจเกี่ยวกับตัวเอง สุขภาพการงาน ความขัดแย้งที่ทำงาน หรือว่า คุณอาจจะจบความรักความสัมพันธ์บางอย่างมา แล้วมันไม่ตอบโจทย์กับชีวิต แต่พลังงานของคุณหลังจากนั้นจะดีมากๆ เพราะคุณจะหันมาสนใจเกี่ยวกับ passion ในการใช้ชีวิตของตัวเองมากค่ะคุณดูมีเสน่ห์มากๆ ทำงานเก่ง ดู smart มากๆค่ะ ตัดสินใจดี คิดอะไรก็เป็นเหตุเป็นผลดี แล้วก็มี passion เหมือนมีไฟในการใช้ชีวิตมากขึ้น มีพลังสื่อสารได้ดีขึ้น และถ้าคุณ พบใครในโลกโซเชียลออนไลน์เกี่ยวกับการงานหรือเกี่ยวกับธุรกิจอะไรแบบนี้ค่ะ มันอาจจะเป็นผลประโยชน์ในระยะยาวดีๆ หรือว่าแรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิตของคุณก็เป็นไปได้นะ คุณอาจจะไปแอบรักแอบชอบใครบางคนที่ดูทำงานเก่งมากๆ ก็มีโอกาส แล้วเขาก็ดูแบบอยู่ในโลกที่เป็นโลกโซเชียลอะค่ะ คุณอาจจะจับต้องเขาไม่ได้ แต่ว่า ข้อดีก็คือเหมือนกับคุณไปเป็นแฟนคลับเขาอะแล้วคุณรู้สึกดีอะคุณรู้สึกมีความสุขมันทำให้คุณอะกระปรี้กระเปร่าที่จะมีชีวิตอยู่กระปรี้กระเปร่าที่จะทำงานทำการนะประสบความสำเร็จดีทีนี้เราอยากจะอ่านอีกเคสหนึ่งก็คือว่า เคสของคนโสดที่อาจจะมีคนคุยอยู่อาจจะแค่เป็นเพื่อนกันค่ะหรืออาจจะเป็นคุยตามแอปพลิเคชันต่างๆหรือตามแบบโซเชียลต่างๆก็เป็นไปได้หรือเล็งๆใครไว้ในที่ทำงานอะไรแบบนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันดูเป็นไปไม่ได้เราบอกว่าไม่เป็นไรนะคะเราอยากให้คุณ take เขาเป็นเหมือนเพื่อนที่ปรึกษาทางการใช้ชีวิตที่ปรึกษาทางการงานคนราศีเมถุนน่ะช่วงนี้คุณมีเสน่ห์เสน่ห์ของคุณน่ะมันคือความเป็นตัวตนและการทำงานเก่งตัดสินใจดีสื่อสารได้ดีใครที่ทำงานเกี่ยวกับโลกโซเชียลติดต่อสื่อสารหรือรอข่าวเกี่ยวกับการงานเราอยากให้คุณไปโฟกัสตรงนั้นเพราะว่าดวงคุณกำลังขึ้นเกี่ยวกับการงานนะชาวราศีเมถุนสำหรับคนโสดเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันดีกว่าว่าเป็นแบบไหนนะ ไพ่ Oracle ความรักของคุณ ไพ่ออกมานะคะบอกว่า Healing Family Issue นั่นไงถ้าคนโสดคุณเพิ่งโสดมานะเราบอกเลยหรือว่า คุณมีประเด็นเกี่ยวกับความรักมีประเด็นเกี่ยวกับคนรอบข้างเดี๋ยวหลังจากนี้คุณจะได้รับการเยียวยาอาจจะมีเพื่อนคนรู้จัก คนที่ทำงานหรือว่าครอบครัวจะคอยเยียวยาดูแลคุณแล้วเราจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็แล้วแต่เราอยากให้คุณดีใจนะเพราะว่าคนรอบข้างคุณดีมากๆเลยนะคะคนราศีเมถุนที่เป็นคนโสด ความรักของคุณน่ะอาจจะเป็นความรักจากการที่คุณรักในงานที่คุณทำรักตัวเอง passion ในการใช้ชีวิตผู้คนรายล้อมรอบคุณความรักที่เราพูดอาจจะไม่ใช่ความรักแค่เชิงแบบ หนุ่มสาวหรือความรักที่เป็นคู่รักอย่างเดียวความรักบนโลกใบนี้มีหลากหลายมากแล้วตอนนี้คุณกำลังมี passion บางสิ่งบางอย่างในการทำให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จไม่ว่าเดิมที่ผ่านมาชีวิตคุณจะมีเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะเคยมีคนรักแล้วเขาก็มีประเด็นเกี่ยวกับครอบครัวเข้ามามันเป็นไปไม่ได้มีความหงุดหงิดใจเคลียร์กันไม่ได้แล้วคุณก็เลยกลายเป็นคนโสดที่ต้องมาโฟกัสในการสร้างชีวิตตัวเอง โอกาสหลังจากนี้คือโอกาสที่คุณจะได้สร้างชีวิตตัวเองประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการงานเมื่อคนเราอะค่ะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการงานเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วรู้ว่าชีวิตตัวเองจะไปทิศทางไหนคุณจะมีโอกาสในการเลือกคนที่ถูกต้องคุณจะมีโอกาสในเขาเรียกว่าเปิดโอกาสหรือเปิดตัวเลือกของตัวเองได้มากขึ้นด้วยนะ ไม่ว่าใครจะเสียใจอกหักผิดหวังมาคุณจะได้รับการเยียวยาค่ะไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างคุณการงานคุณตัวตนใหม่ของคุณหรือคนใหม่ๆที่จะเข้ามาทางโลกโซเชียลหรือคุณไปเป็นแฟนคลับใครค่ะคุณก็จะได้รับการเยียวยาโดยการที่คุณอาจจะแบบเห็นเขาแล้วคุณมีความสุขมีแรงบันดาลใจมันมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตเนาะเขาบอกว่า my happiness is a direct Reflections of my level of fear in the universe in the universe แปลว่าความสุขของคุณนะคะ สิ่งที่คุณมีความสุขที่จะได้ลงมือทำหลังจากนี้ มันจะเป็นทิศทางที่ดีที่สุดที่จะทำให้คุณได้รับการสนับสนุน support จากจักรวาลหรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วเราจะบอกว่าคนราศีเมถุนนะถ้าคุณใส่ความศรัทธาหรือความเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไป คุณเชื่อมั่นว่าวันหนึ่งคุณจะได้เจอคนที่คู่ควร คุณเชื่อมั่นว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณค่ะจะทำให้คุณเติบโต ทั้งหมดอ่ะมันจะเป็นเขาเรียกว่าเข็มทิศที่ทำให้คุณเจอสิ่งที่ถูกต้อง เจอสิ่งที่ใช่ ต่อให้ความรักที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้อาจจะไม่ใช่ความรักทางคู่รัก แล้วเรามองว่าคุณอาจจะไม่ได้โฟกัสอยู่กับคู่รักมากนัก คุณไปโฟกัสอยู่กับการพัฒนาชีวิตตัวเองด้วยซ้ำ นั่นแหละมันเป็นจังหวะเวลาที่ดีมากๆ แล้วคุณจะมีความสุขมากๆ ในการที่จะเติบโตขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวเอง การงานหรือว่า ความสัมพันธ์ดีๆกับคนรอบข้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไป สถานะต่อไปค่ะ สถานะ ที่มีคนคุยสำหรับชาวราศีเมถุนนะ ชาวราศีเมถุนที่มีคนคุยเป็นแบบใดบ้างนะ ว้าว 1 เหรียญ 4 ถ้วย แล้วก็อัศวิน ถือถ้วยจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนที่มีคนคุยนะ ช่วงนี้คุณกับเขาก็อาจจะมีเกณฑ์ว่าห่างกัน หรือว่ามีบางช่วงอะค่ะ ที่คุยกันแล้วมันลงล็อกได้ดี หรือตอนนี้คนที่มีคนคุยอาจจะกำลังเริ่มมีใครบางคนเข้ามา ในช่วงเวลาที่คุณอาจจะอยากไม่ได้ต้องการใคร คุณเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะแบบมองความรักความสัมพันธ์ เรามองว่าเป็นตัวคุณเองมากกว่าชาวราศีเมถุนที่คุณยังไม่อยากเลือกใคร ยังไม่อยากตัดสินใจอะไร แต่ว่าถามว่ามีความรักดีๆ มีความรู้สึกดีๆเข้ามาไหม มีแน่นอนค่ะ คุณอาจจะมีคนคุยอยู่ หรือบางคนแอบชอบคุณอยู่ก็เป็นไปได้นะ การที่ใครบางคนเอาความรักความสัมพันธ์มาหยิบยื่นความรักให้กับชาวราศีเมถุนช่วงนี้ เขาจะต้องแบบว่า มีคุณมีมาตรฐานอะคุณมีมาตรฐานของคุณคือหนึ่งเขาจะต้องดูน่าไว้วางใจได้ คุณชอบความการเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้คุณอาจจะได้รับการเซอร์ไพรส์นะ ช่วงที่คุณรู้สึกว่าโอ้ชีวิตช่วงนี้ดูเงียบๆเหงาๆจัง อาจจะมีใครบางคนมาเซอร์ไพรส์เอาของขวัญดีๆมาให้คุณ มีโอกาสดีๆมาให้หรือว่าได้เจอคนใหม่ๆที่เป็นคนตามสเปคของคุณค่ะ และใครที่คุยกันอยู่ แล้วรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันเป็นช่วงที่แบบไม่ค่อยพัฒนาไม่ค่อยเติบโตเร็วๆนี้มันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาอ่ะ ได้เขาเรียกว่าใช้เวลาโรแมนติกด้วยกัน เขาอาจจะกำลังรอเซอร์ไพรส์บางอย่างกับคุณอยู่ก็เป็นไปได้เนาะไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาจะบอกว่าใครบางคนนะคะ อาจจะได้เจอ คู่ที่แบบคุณเหนือความคาดหมายอาจจะเข้ามาแบบปุบปับรวดเร็วเข้ามาพูดคุยเข้ามาสานความรักความสัมพันธ์หรือว่าคุณอาจจะคุยคุยกันอยู่แล้วมันก็ดูว่าเป็นไปไม่ได้ดูแบบ สถานการณ์มันเรื่อยๆพอจังหวะมันได้อะค่ะเขาก็อาจจะแบบพูดชัดเจนเลยว่าอาจจะชอบคุณขอคุณเป็นแฟนหรือว่าขอเวลาที่จะออกเดทกับคุณก็เป็นไปได้นะ ชาวราศีเมถุนสำหรับคนที่มีคนคุยเรามองว่าพลังงานในตัวคุณคุณรู้สึกว่าคุณเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วคุณก็ยังไม่รีบร้อนเกี่ยวกับความรักถ้าคนที่เข้ามาคุยกับคุณแล้วยังไม่ตรงสเปคเรามองว่าคุณจะแบบ ไม่รับหรือว่า เทคไว้ในฐานะเพื่อนหรือฐานะคนรู้จักแต่ถ้าเป็นคนที่ตรงตามสเปคคุณก็มีโอกาสเป็นไปได้นะที่คุณจะรับพิจารณาเขา และถ้าคุณนะคะ สลับกันถ้าคุณเป็นคนที่ มีคนคุยแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีความรู้สึกดีๆกับเขามากๆอะแล้วรู้สึกว่าเขาเหมือนไม่ตอบรับความรักจากคุณอะเราบอกว่าเร็วๆนี้คุณอาจจะแบบทำบางสิ่งบางอย่างแล้วทำให้เขาหันกลับมามองคุณเช่นคุณอาจจะกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น ดูมีสง่าราศีมากขึ้นหรือว่ามีโชคบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแล้วทำให้คุณมีออร่าจับขึ้นมาเลยก็เป็นไปได้เนาะทีนี้มันมีเกณฑ์การเดินทางด้วยค่ะคุณอาจจะคุยกันทางโลกโซเชียลออนไลน์หรือว่าคนที่คุยกันอยู่อาจจะมีเกณฑ์ได้ออกเดทด้วยกันก็เป็นไปได้เนาะทีนี้คุณต้อง match เข้ากับสถานการณ์ของตัวคุณเองนะคะชาวราศีเมถุนแต่ภาพรวมเรามองว่าดีแต่คุณอาจจะมีสถานะเบื่อๆบ้างหรือว่าแบบรู้สึกว่ายังไม่ได้อยากเลือกอะไรมาก ดูคุณก็ยังไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์มากแต่เราว่า คนที่มีคนคุยอ่ะคุณอาจจะรักเขาแต่คุณไม่ได้แสดงออกนะไพ่อาจจะบอกว่าบางครั้งคุณก็ต้องแสดงออกบ้างค่ะการแสดงออกซึ่งความรักบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นและพัฒนาได้รวดเร็วขึ้นเพราะว่าดูว่าเขาอ่ะก็มีใจให้คุณนะไม่คุณก็เขาต้องเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆเลยแหละโอเคไหมทีนี้เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle 1ใบกับความรักคนที่มีคนคุยนะ Let's go of control issue ค่ะ ถ้าคุณตั้งสเปคคนที่คุณคุยไว้เยอะมากๆเราบอกว่าก็ไม่เป็นไรค่ะคุณมีมาตรฐานในตัวเองแต่บางเรื่องที่คุณควบคุมไม่ได้เช่น ช่วงที่เราไม่ค่อยอยากจะมีความรักอะความรักก็มักจะเข้ามาแต่ช่วงที่เราอยากจะมีความรักช่วงที่เราวางแผนไว้อย่างดีว่าชีวิตต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้มันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราอยากให้คุณปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะคนที่มีคนคุยคุณยังไม่ต้องบังคับว่าสถานการณ์ต้องเป็นแบบไหนนะคะคุณปล่อยให้เขาเป็นตัวเขาคุณปล่อยเวลาให้คุณได้เป็นตัวคุณถ้าคุณเบื่อคุณรู้สึกว่ายังไม่อยากคอนเน็กยังไม่อยากประสานยังไม่อยากติดต่ออะไรคุณก็ ไปทำในสิ่งที่คุณชอบก่อนแต่พอถึงเวลามันใช่อะค่ะเมื่อคุณรู้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องคาดหวังอะไรแล้วคุณปล่อยไปตามแบบ feeling อะ flow ไปเลยไม่ต้องมา เขาเรียกว่าไม่ต้องมาคิดอะไรเยอะแยะซับซ้อนอะสถานการณ์บางเรื่องมันอาจจะดีขึ้นก็ได้ แล้วเหมือนสเปคของคุณนะคะอาจจะไม่จำเป็นต้องตั้งสเปคหรืออะไรมากเนาะใครก็ได้สักคนที่คุยกับคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขอะทำให้คุณหลุดออกมาจากโลกของความเบื่อหน่าย บางทีก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้นะ โอเคไหมทีนี้เดี๋ยวขอคำแนะนำจากจักรวาลหนึ่งใบนะคะ ปิวลงมาเลยนะ เขาบอกว่า hope นี่ is the conduit for miracle นี่ไงคะ เขาบอกว่าคุณจงมีความหวัง บางทีการที่คุณเบื่อ บางทีการที่คุณยังไม่ connect หรือการที่คุณยังไม่ fulfill ในความรักความสัมพันธ์ มันเป็นเพราะว่าคุณอะหมดหวังแล้วคุณก็ไม่รู้สึกว่าเติมเต็มตัวเองเนาะ เราจะบอกว่าบางครั้งอะค่ะ การมีความหวังไว้เป็นสิ่งที่ดีค่ะ การมีความหวังมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปเหนือความคาดหมาย แต่คุณต้องมีความหวังโดยการที่คุณอะไม่พยายามไปควบคุม คุณมีความฝันได้ คุณมีความหวังได้ แต่คุณต้องปล่อยทุกอย่างไปตามสถานการณ์ เร็วๆนี้เรามองว่าคนราศีเมถุนน่ะที่มีคนคุยอ่ะ คุณจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ แล้วมันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่ดูแบบตื่นตาตื่นใจคุณมาก จะทำให้คุณหลุดออกมาจากโลกของความเบื่อหน่าย แต่เรามองว่าไปในทิศทางที่ดีนะคะสำหรับราศีเมถุน สถานะคนที่มีคนคุย โอเค เดี๋ยวเรามาดูสถานะคนที่มีคู่กันนะ คนที่มีคู่ชาวราศีเมถุนเป็นแบบใดบ้างนะ คิงถือไม้ ว้าว Wheel of Fortune และว้าว คิงถือถ้วย จะบอกว่าคนที่มีคู่เนี่ยก็ดีมากๆเลยนะคะ ทั้งคุณทั้งเขาดูพลังงานดีมาก แล้วมันเหมือนเป็นพรหมลิขิตอะ ใครบางคนอาจจะแต่งงานกันแล้ว ใครบางคนอาจจะมีสถานะเป็นคู่รักเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าคุณที่คุณเจอกับเขาอะ อาจจะคนที่มีคนชาวราศีเมถุนที่เข้ามาดูกองเนี้ยอาจจะเป็นคนที่ทั้งแบบรักเพศตรงข้ามและรักเพศเดียวกันก็เป็นไปได้แล้วความรักมันไม่มีขีดจำกัด เราจะบอกว่ามันศีลเสมอกันมากเลยนะคะ อีกคนเนี่ยจะดูเป็นคนที่มี passion ในการใช้ชีวิต ดูเด็ดขาดดูเป็นผู้นำมีคนมีความอ่อนโยนอ่อนหวานมากๆ ถ้าคุณดีลกับคนแบบนี้อยู่มีเกณฑ์ว่าเขาจะเป็นคู่คุณนะพรหมลิขิตพาคุณกับเขามาเจอกันและสถานะตอนนี้ของคุณได้รับการพัฒนาไปแล้วค่ะ เป็นพลังงานที่ดีค่ะ คุณกับเขาอาจจะร่วมกันทำงาน ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีมาก เติมเต็มพลังงานให้กันได้ดีมาก ทำงานด้วยกันไปในทิศทางที่ดีมาก อาจจะมีการประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการงาน ครอบครัว แล้วก็ดูแบบทนุถนอมใจกันดีอะค่ะ Wheel of Fortune ขึ้นตรงกลางแปลว่าโชคชะตาช่วงนี้เข้าข้างคุณมากเลยนะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะมีประเด็นหรือไม่มีประเด็นอะไรกันนะคะ คนที่มีคู่ชาวราศีเมถุนจะไปในทิศทางที่ดีมากๆค่ะ ถ้าคุณร่วมกันทำงาน งานก็จะประสบความสำเร็จแล้วจะเต็มไปด้วยความสุขค่ะ ไม่ใช่ความสำเร็จเกี่ยวกับการงานอย่างเดียว คุณจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้น มีความสุขดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ถึงไพ่2ใบนี้จะเป็นไพ่คิงนะคะ ก็สื่อถึงทั้งเพศชายเพศหญิงได้ ลักษณะของคิงถือไม้คือคนที่มีเสน่ห์ คนที่ทำงานเก่ง คนที่เป็นผู้นำค่ะ ไม่คุณก็เขาต้องมีสถานะนี้แน่นอน คนที่ตัดสินใจเด็ดขาดและมีความเก่ง มี passion มีความฝันในการใช้ชีวิต แล้วก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อีกคนนึงเป็นคนที่น่ารักอ่อนโยนค่ะ จิตใจดี ชอบช่วยเหลือ ชอบดูแลคนอื่น ให้พลังงานของธาตุน้ำ คนที่ปลอบประโลมคนเก่ง คนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น เราบอกว่าคู่ของคุณนะ เวลาใครเห็นเนี่ย เขาจะรู้ว่าแบบน่ารักมากๆค่ะ เหมือนจะเข้ากันไม่ได้ มีความแตกต่างกัน แต่ทั้งคู่ไปในทิศทางที่เอื้อเฟื้อ ดูแลซึ่งกันและกัน เพิ่มความรักความสัมพันธ์ที่ดีให้กันและกันได้ ไพ่ตรงกลางเป็น Wheel of Fortune ค่ะ ถ้า ใครมีคู่อยู่ แล้วอดีตอาจจะเคยมีประเด็นกัน รอบนี้จะเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ สถานการณ์หรือสถานะจะถูกขยับไปอีก เช่น คนที่เป็นแฟนกันอาจจะขยับไปในจุดที่มั่นหมายแต่งงานกัน หรือใครที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่ ร่วมกันทำธุรกิจ ทำการงาน ปรับความเข้าใจกันอยู่ เรียนรู้กันอยู่ มันจะไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นค่ะ โชคชะตาเข้าข้างคุณแล้ว แล้วเมื่อคุณดีลอยู่กับใครที่ทำให้คุณมีความสุข คุณเติบโตขึ้น เราอ่ะไม่อยากจะฟันธงนะว่าเขาคือคู่ของคุณอ่ะ แต่ไพ่ออกมาแบบนั้นเลยว่ามีเกณฑ์ว่าเขาจะคือคู่แท้ของคุณนะคะ เพราะ Wheel of Fortune ขึ้น คือมันเป็นโชคชะตาที่คุณกับเขาจะมาเจอกันเนาะ โอเคไหมแล้วเมื่อคุณได้เจอกันนะคะ บางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณจะดีขึ้น ดีขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นคู่ที่ส่งเสริมกันมากๆสำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่นะ เดี๋ยวขอดูไพ่ Oracle หน่อยนะคะ You deserve love ค่ะ ใช่เลยอ่ะ เพราะว่าพลังงานคุณดี คุณรู้ว่าตัวเองอ่ะคู่ควรกับความรักแบบไหน คุณรู้ว่าตัวเองน่ารัก ความรักของคุณมันเป็นไปได้เสมอค่ะ แล้วเราจะบอกว่าพลังงานแบบนี้คือพลังงานของคนที่รักตัวเอง เมื่อคนที่รักตัวเองทั้งสองคนมาเจอกัน เขาจะรู้จักที่จะทีสรู้จักที่จะรักคนอื่น เมื่อคุณมีความน่ารักของตัวคุณเอง อ่อนโยนกับตัวคุณเอง มี passion ในการใช้ชีวิต สิ่งนั้นจะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามา และคนที่มีคู่บอกเลยว่าพลังงานช่วงนี้ดีมากค่ะ ถ้าคุณจะเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างด้วยกัน เช่นทำโปรเจกต์ด้วยกัน วางแผนอนาคต วางแผนการใช้ชีวิต ครอบครัว หรือว่าการพัฒนาอะไรสักอย่าง ทำเลยนะคะ ช่วงนี้ดวงคุณขึ้นมาก และคู่จะมาส่งเสริมคุณด้วยนะ นี่ขอดูคำแนะนำจากจักรวาลหนึ่งใบนะคะ มายาวเชียว คำแนะนำบอกว่า I witness of darkness and call on the light with my prayer. Thanks universe for guide me to perceive this fear through the eyes of the teachers of love. จะบอกว่าเวลาที่ชีวิตมันดูมืดมน หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันดูแบบเป็นไปไม่ได้ พลังงานของคนที่มีคู่ช่วงนี้คือท้องฟ้าที่ดูมืดสงบเรียบราบเรียบแต่เต็มไปด้วยดาว เพราะฉะนั้นพลังงานความรักของคนมีคู่ดีงามมากๆค่ะ คุณกับเขาเหมือนเป็นแสงสว่างให้กันและกัน คุณอาจจะรู้สึกขอบคุณตัวเองมากๆที่คุณเจอเขา แล้วเขาก็ขอบคุณตัวเองมากๆที่มาเจอคุณ ทั้งสองคนเมื่อเจอกันรู้สึกขอบคุณกันและกันนะ เรามองแบบนั้น แต่มันเต็มไปด้วยความรักอ่ะ มันไม่ใช่ความหวือหวาเลยนะคะ ความรักของคนมีคู่ชาวราศีเมถุน มันไม่ใช่ความหวือหวา มันไม่ใช่รักโปรโมท แต่มันคือรักแท้ๆ รักที่รู้จักให้อภัย รักที่เป็นตัวของตัวเอง รักที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันดูแลซึ่งกันและกัน แล้วบอกเลยว่าเมื่อไพ่จักรวาลอ่ะ ให้ไพ่ให้คุณขอบคุณจักรวาลหรือคุณอธิษฐาน คุณขออะไรไว้อธิษฐานจิตไว้ คุณได้รับตามนั้น เพราะฉะนั้นพลังงานคุณกับคู่ของคุณดีมากๆเลยนะคะ ชาวราศีเมถุน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสถานะสุดท้ายค่ะ สถานะคนที่มีประเด็น ใช้วิจารณญาณในการดูนะคะ คนที่มีประเด็น เพราะว่าเราอ่านเป็นภาพรวมเนาะ คนที่มีประเด็นในความรักชาวราศีเมถุนเป็นแบบไรบ้างนะคะ ขอพลังงานไพ่3ใบนะ 5ถ้วย ควีนถือเหรียญ แล้วก็2ไม้เท้าค่ะ คนที่มีประเด็นดูว่ามีเกณฑ์ของการรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ คุณอาจจะมีความเศร้าเสียใจ คุณอาจจะต้องสูญเสียสถานภาพบางอย่างไป เพื่อแลกมากับบางสิ่งบางอย่าง เขาอาจจะมีคนคุยหลายคน หรือคุณอาจจะมีตัวเลือกเยอะ หรือเขาอาจจะเคยเป็นเพื่อนคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานของคุณ เป็นคนที่คอยช่วยเหลือคุณก็เป็นไปได้ เราจะบอกว่าไม่เป็นไรนะคะ เวลาที่บางสิ่งบางอย่างถูกมันสูญเสียไปอ่ะ มันบางทีมันก็จบสิ้นเวลานั้นแล้วอะค่ะ คุณอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน ทำร้ายกันมาก่อน หรือคุณเป็นคนที่อกหักสดๆร้อนๆเลย รู้สึกเศร้าเสียใจ แต่เร็วๆนี้มันมีเกณฑ์ว่าใครบางคนจะมาเยียวยาคุณนะ อาจจะเป็นคนจากแดนไกล คนจากทางไกล โลกโซเชียล เมื่อพลังงานของคุณหันมารักตัวเองและเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณเป็น คุณเห็นไพ่ใบนี้ไหมคะ เด็กสาวเสียใจเพราะว่ามีไพ่5ถ้วยล้มลงไป มีบางสิ่งบางอย่างในความเสียใจ ความสัมพันธ์ที่มันถูกทำลายล้างไป ความรู้สึกดีๆที่ล้มไป แล้วคุณเสียใจกับใครบางคนหรือเสียใจกับสิ่งที่คุณสูญเสีย แต่หลังจากนั้นค่ะ ผู้หญิงคนนี้จะพัฒนาตัวเองดีมากๆ เห็นคุณค่าในตัวเอง มีเงินมีทอง มีความมั่นอกมั่นใจ แล้วกลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อพลังงานคุณเป็นแบบนั้นน่ะ จะมีใครสักคนที่เดินเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ เขาจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความรักความสัมพันธ์ ถ้าใครรู้สึกว่าความรักของคุณมันเป็นไปไม่ได้ ระยะทางมันไกลมากๆ บางทีคุณอาจจะต้องเอาพลังงานมาลงที่ตัวเองเยอะๆค่ะ แล้วหยุดที่จะไปโหยหาเขา เมื่อคุณมีพลังงานดีๆ แล้วเขาเป็นคู่ของคุณ เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ มาเติมเต็มและมาเป็นสิ่งดีๆในชีวิตคุณ และถ้าคุณจบความรักความสัมพันธ์ไป คนที่มีประเด็น คุณมีพลังงานเร็วๆนี้ว่าคุณจะกลับมารักตัวเองแล้วกลับมาดูแบบมีความสงบ มีความสุข มีความอิ่มเอิบใจในตัวเองค่ะ โฟกัสกับตัวเองดีๆ จะมีใครสักคนเข้ามาแล้วเป็นคนที่มีความรักดีๆให้กับคุณด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาขอดูไพ่ Oracle เกี่ยวกับรักที่มีประเด็น ว้าว soulmate ค่ะ บอกเลยคนที่มีประเด็นนะ ถ้าคุณกับเขารักกันค่ะ แล้วมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำร้ายจิตใจกันเร็วๆนี้เมื่อคุณกลับมาดูแลตัวเอง เขาอาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเป็นความรักดีๆให้คุณ และถ้ากรณีที่คุณกับเขาแยกทางกันไปค่ะ เขาไม่ใช่คู่ของคุณ คุณจะเจอคนใหม่ที่เป็น soulmate ค่ะ เป็นคนที่มาเติมเต็ม เป็นคนที่มาเยียวยาคุณแน่นอนค่ะ คุณมีเกณฑ์ได้เจอใครบางคนแน่นอนเลยนะคะ คนที่มีประเด็นอาจจะเป็นคนเก่าของคุณ แต่มีเกณฑ์น่าจะเป็นคนใหม่เลยค่ะ เป็นคนที่เขาพร้อมมาเปย์เวลาดีๆให้คุณหรือมันเป็นพลังงานของคุณที่คุณเติบโตแล้วอะค่ะ รักแบบผู้ใหญ่อะแล้วคุณจะได้เจอคนที่คู่ควรนะ ไพ่ออกมาบอกว่า When I'm connect to my joyful present I attract support from the universe from the universe แปลว่าเมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันและใช้ปัจจุบันให้เต็มที่เห็นคุณค่าในตัวเอง รักตัวเองเต็มที่ค่ะ คนของคุณจะเดินทางเข้ามาค่ะ โดยจักรวาลจัดสรรมาให้นะคะ คุณจะได้เจอคนคนนั้นแน่ๆสำหรับใครที่มีประเด็นนะ ขอให้คุณโชคดี ติดตามแล้วก็ติดตามชมใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ